มีความแบบโอ้ยอย่านอนทับได้สูสีสูอ่ะให้เอาตัวนี้เด็กหญิงนางไอ นางไอนี่จะมี two-tone โอ้ยอย่ากัดทอ อุ้ย นั่น เป็นหยังจังโหดแล้วแท้หืพ่อแม่มึงเป็นฟอร์ดแรปเตอร์ติดด้วยนี่มึงคือโหดแท้ หืหืนี่ก็นั่นนั่นเอออาอ้วนหยอกน้องดิคืออยู่ <laughs> อาอ้วนนั่นได้ยังมากินอีกเออได้ไปเรื่อยแล้วทีนี้อ้าวแล้วแต่หัวมันถอดปอยไม่ถอดอาอ้วนอะ ถ้าชอบนางไอให้เอานางไอนะคะมีคนมีความแบบมีน้ำมีนวลขึ้นมาหนึ่งตัวนี้สี blue นะคะ blue tan จ้ะแม่อาทัก blue tan ได้เลยบักอาอีนางไอน่ะ เออเห็นดากมันบอกแบบที่นี่ เห็นเต็มเต็ม <laughs> บอกอานี่เนาะโอ้ยดาราหน้ากล้องดาราท่านหนึ่งกำลังวิ่งวนอยู่อาซางหัวมันออกด้วยอ้วนเว้ยถือขอนได้แบบนี้เด้อยากได้น้องอ้วนมากแม่เจ๊พิมพ์บอกว่าสูว่าไปอย่างก่อน แมคโครสุดหล่อจัดไปค่ะอยากได้หล่อแค่ไหนอยากได้ดมยังไงนะคะจัดไปเลยโอ้ยสันขำวะสัน โหดอีดีเด้อีปอบนี่เด้ มันเป็นพี่น้องกับฟอร์ด <laughs> มันเป็นพี่น้องกับฟอร์ดกันยังวะโหดแห้งสูสองสาวเราเรื่องไหมเบิงเฮ้ย ขี้ดื้อขี้มึนขี้เหม็น เฮ้ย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  เออเอาไปแน่พี่น้องนี่พี่น้องเลยฟ้าแฝด เอฟ ซี อ้วนมาใส่โอ้ยขอบคุณจ้าเบิงเอาเด้อถ้าบ่ปวดหัวกับเบิงเอาเด้อข่อยเบิงมาไว้แต่เขาปวดหัวสีหักแล้วมันจะมาแลนให้หยัง มาแลนให้หยังถามมาไหนก่อนเนี่ยบ่าอ้วนมาแลนให้หยังเอา วิ่งเพื่ออะไรเออจะบริจาคให้โรงพยาบาลไหนวิ่งทำไมก่อนจังหวะนี้ พุ่น กินไปตัวถีบตัวแรกหรอที่นี่สู เออกินตัวถีบแล้วถ้าเบิ้งมันกินเกือบกับยาวาข่อยเด้อ